การจราจรคับคั่งนี้เป็นปัญหาที่ยุ่งยาก และขอพูดคือประชาชนเดือดร้อน ประชาชนจะไปทำงานต้องเสียเวลาบนถนนระหว่าง 2-10 ชั่วโมง ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพของบุคคลด้อยลงไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานไว้เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2538 แสดงถึงทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร โดยได้พระราชทานพระราชวินิจฉัยแนวทางแก้ไขปัญหาจราจรที่แม่นยำมาอย่างต่อเนื่อง โครงการสะพานพระราม 8 อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หนึ่งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2538 เพื่อแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าและบนสะพานกรุงธน รองรับการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรี และเป็นจุดเชื่อมต่อโครงการพระราชดำริตามแนวจตุรทิศ ซึ่งช่วยลดมลพิษทางอากาศในบริเวณเมืองหลวงได้อีกด้วย วันที่ 9 มิถุนายน 2555 อีกวันหนึ่งที่จะจดจำอยู่ในหัวใจของคนไทยอย่างไม่มีวันลืมเลือน เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ณ เชิงสะพานพระราม 8 โดยมีพสกนิกรมาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง ซึ่งนอกจากการแก้ไขปัญหาจราจรแล้ว กรุงเทพมหานคร สนองแนวพระราชดำริจัดภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพระราชานุสาวรีย์ให้เป็นสวนสาธารณะ ซึ่งได้พระราชทานนามว่า สวนหลวงพระราม 8 สำหรับให้ประชาชนใช้เป็นสถานที่ทำกิจกรรมสันทนาการ และพักผ่อนกายใจ รวมทั้งให้ทุกคนได้ประจักษ์สำนึกในพระเมตตาที่ทรงห่วงใยความทุกข์ยากเดือดร้อนของชาวกรุงเทพมหานคร มาโดยตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ทรงครองราชย์